บางคนจะโดดนักล้ำยาในส่วนของเครื่องเทศหรือว่าเครื่องเทศวิทไปก็ได้เครื่องเทศนักไปก็ได้นะครับ
ต้องพอดีพอดีนะเจ้าเนาะ
ครับ
อืมซึ่งกลาบนะเจ้าปีนี้เราก็เหมือนเดิมจ้ะก็คือลาบดิบนะเจ้า ลักษณะเด่นของลาบดิบใจหมอมันต้องนิ้วด้วยก่อน
อ่าก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่
เจ้า
วัฒนธรรมของบ้านบ้านใดจะกินอย่างไรแต่แต่นี่นะครับการการจิ้มลาบการกุ้ยลาบนี่นะ
เจ้า
เพิ่งจะจิ้มก็จิ้มลาบ ถึงจะมีครัวในเพิ่งก็จะมาจิ้มครัวใน
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นการลำเอียงถ้ากรรมการมักครัวในอาหารครัวในนักก็จะให้คะแนนนักอันเรื่องครัวในนักครัวในดิบครัวในสุกนี่มันต้องกรรมการเพิ่งมาสนใจนะครับจะใส่นักมองใดบ่สนเพื่อจะจิ้มก็จิ้มลาบ
เจ้า เจ้า เนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นที่รู้กันนะเจ้าเนาะว่าจีนลาบนะเจ้าต้องเป็นคะแนนหลักเลยส่วนเครื่องในนะเจ้าก็เป็นคะแนนเสริมเล็กๆน้อยๆไปนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ สำหรับดีท่านเอาใส่ถ้วยไว้ข้างๆเนื่องจากว่ากรรมการบางท่านก็บอกว่าขนก็จะเป็นทีมของท่านทำไม
เจ้า เจ้า เนาะ
แม่
ถ่ายด้วยด้วยเจ้า
ถ้าไข่มะขมเนี่ยก็จะตักใส่คนเดียวเปิ้ลนะเจ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องผสมเข้าไปเนาะนะเจ้า
แม่ แต่เพียที่ต้มน้ำน้ำเอายำนี่ได้นะครับมันเป็นของที่มาคู่กันนะครับ วันนี้เราจะหันนะครับแต่ละคณะแต่ละหมู่บ้านนะครับนำกองเชียร์มาเพียบ หมู่หนึ่งนะครับมาวันนี้ปีนี้มาด้วยเสื้อสีเขียว
โอ้เขียวเหนียวสับเจ้า
ครับ
เขียวเหนียวสับ
ถ่ายถ่ายด้วยเจ้า
และหมู่สองนะครับจะหันว่าเปิ้ลใส่สีแดงแรงฤทธิ์มานะครับปีนี้
เจ้า
โอ้ใกล้กันเลยนะเจ้าเนาะหมูสามแล้วเจ้าหมูสามกระโปรงขาวก่อน
เจ้า
ครับ
กระโปรงขาวได้
กระโปรงขาวลายนะครับกางในสีดำ
เจ้า
เจ้า
เปิ้ลใส่เตียวในดำมาเตียวในกางเกงในขายาว
ไหว อ๋อ อ๋อก็นึกว่าไอ้หมอซื้อหันตังในเปิดพี่ว่ะนึกว่าตาทะลุเข้าไปตังในได้กะเอียเจ้า อันนี้ ไปแฮมหมูสิบสองหมูสิบสองกลับมาแล้วเจ้า บันโป่งมาแล้วยังค่ะพี่น้องบันโป่งมาแล้วยังเจ้ามาแล
แล้ว
้ว หมูหก
หมู่สี่มาพ่องถึงมาลองพร้อมแพมนะครับ
เจ้าหมูหามายังเจ้าหมูหา
หมู่ห้ามาแล้วผู้ช่วยมายืนสแตนบายละ
มาแล้ว หมูหกหมูหก
โอ้โห หมู่หกของหมู่เก้า
เจ้า
นะครับ
เดี๋ยวเลยพี่น้องหมูซิบเนาะหมูหกกับหมูซิบนะเจ้าเดี๋ยวเราจะรอสักแป๊บนึงเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาเราจะเริ่มแต่เวลาประมาณไปฟังลามตัวไหนหมอเนาะถือว่าปิ้นจีปิ้นตินไปก่อนนะเจ้าจะเป็นลามเตเนอร์เพราะว่าวันนี้เขามีคะแนนลีลาในการลาบให้ด้วย
เนาะหม้อเนี่ยนะ
ตึงเซาคะแนนในกันนะเจ้า
ฮะเจ้าเจ้าเจ้าหมออันโคหนักแล้วแต่เนาะ เจ้า ท่าน
รถเครื่องครับรถเครื่องผู้ที่มามาแอวงานนะครับ บริเวณหน้าหน้าหน้าวัดนะครับ ตรงนั้นเป็นบ้านพ่อเหลิมนะครับเนาะ
ศีลงามๆเสืองามๆถึงโมทันเนาะ
เพื่อขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าใครที่เอารถเครื่องมาจอดที่ท่านนะครับขอย้ายไปจอดที่อื่นน้อยนึงนะครับ เนื่องจากว่ามีพ่อค้าซึ่งผู้ได้จองล็อกไว้
เสืองามๆศีลงามๆหัน
นะครับเป็นการส่งเสริม
ศีลต่อ
ถึงรถนะเจ้าที่ขนของมาแล้วนะเจ้าเนาะขนของออกมาแล้วก็ย้ายรถของท่านไปจอดตีเขา
วันญี่ปุ่นเนี่ย สองอันเท่าไหร่
วันนี้บ้านใดเป็นลาบปูห้องยกมือขึ้น
สองอันนี้เท่าไหร่ ราคารถได้หรอ
สุดยอด
เนนเนนตัวเล็กๆมานี่
ไหนอะเราปูคืออย่างเจ้าคนมีจ้างเลยอ่ะ ถ้ามีสีเป็นเพราะว่าอย่างเจ้า
เนนลดราคาให้ไหม
ปูเหมือนกันว่าแต่
ครับทอนสิบบาท
อ๋อ เจ้า
ไม่มีส่วนใหญ่ก็แบบดีอย่างนั้น
มันแน่นะเจ้า
เออออกไม่ได้ดิ
หมูหมูสองค่ะท่านคุณก็ตีล็อกรถเจ้ารถจอดข้างหลังคุณ
ออกได้เหรอ อ่ะ มา เอา
เอามาตึงมาตึงคอของมาไหนเนอร์นะเจ้า
ไอ้อะ
อ่าเอาเอามาโคตึงนะเจ้า
อันนี้เปิ้นมีกระป๋องกระแป๋งด้วยเนาะเนี่ยเนี่ย
นี่อยากได้ไหมอันนี้อยากได้ไหม
ตอนนี้นะคะตีโตตั้งโคบนโต๊ะเลยเนอร์
นี่อยากได้ก็กราบ
ตีโตตั้งโคบนโต๊ะเลยนะเจ้าเราสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่ม
นอกเปิ้นขายของ
ในส่วนของการแข่งขันต่อไปนะเจ้า
พื้นเมือง ลูกจีนเนาะ จีนระเบิดมันจักอะให้เจ้าบ่ด้วย <laughs> อันนี้เปิ้นลูกไหนมาเจ้า
แล้วก็ข้าวเจ้า
เราก็เข้า <laughs>
จิ้นสวยเหมือนเดิมอ่ะ ปิ๊งเหมือนเดิม
อ๋อนี่ มึงขายขนมไง
ไม่ต่อใคร
ขอความกรุณาเจ้าหมูหนึ่งคนตำสุ่มหนึ่งคนนะเจ้า
ขายเจ้าก็เนี่ย
ศูนย์ของเมกาเจ้าของเมกาเนี่ยเปิ่นจองล็อกขายของมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเนาะตรงบริเวณหน้าวัดวันเลิมนะเจ้า เจ้าแล้วก็รถเครื่องนะเจ้าที่จอดอ่าปากตั้งตั้งเขานี่นะเจ้าเนาะเขาความกรุณาท่านใหญ่ออกเลยเนอร์นะเจ้า เพราะว่ารถเขาจะบอนุญาตของทางจอดบริเวณงานนะเจ้าไปจอดตั้งฝั่ง